สวัสดีครับพบกับ Seven Knights กากากนะครับ ออกไปทำไม คลิปนี้เราจะมา เปิด สร้างอุปกรณ์ไม่ใช่เปิดสิมาสร้างอุปกรณ์ของถ้ำมังกรกันนะครับ คือตอนนี้มีอย่างละ300กว่าชิ้นนะครับมีเขามังกร324เกล็ดมังกร334นะครับเราจะมาเปิดครั้งละ30ชิ้นนะครับ ซึ่งก็ จะมาเปิดให้ดูนะครับเห็นมีคำถามว่าเปิดกี่ชิ้นมันจะคุ้มนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเปิด30ชิ้น จะเปิดได้10ครั้งถ้าเกิดออก6ดาวมาครั้งหนึ่ง ถือว่าคุ้มนะครับ จริงไหม เพราะถ้าเราต้องการ6ดาวเราต้องใช้500ชิ้นเชียวนะครับ ก็ เรามาเปิดกันเลยนะครับ เอาเป็นเปิดแต่ดาบนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีสายเวทสักเท่าไหร่นะครับ เปิดเลยสร้างเลยสิไม่ได้เปิดสร้างนะครับ ครั้งที่หนึ่ง4ดาวนะครับเป็นเรื่องปกติ ครั้งที่สอง ก็ได้4ดาวนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ครั้งที่3นะครับ ขอ5ดาว3ครั้งก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็ยัง4ดาวอยู่นะครับ ครั้งที่4นะครับครั้งนี้ถือว่าขาดทุน5ดาวไปแล้วนะครับ ครั้งที่4ก็ยัง4ดาวนะครับครั้งที่5นะครับ ได้5ดาวแล้วนะครับ5ครั้งได้5ดาว ก็5ครั้งก็หมดไป150นะครับได้5ดาวมา1อัน ครั้งที่6นะครับ6ครั้งได้5ดาว1อันนะครับ ครั้งที่7ก็ได้5ดาวถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ต่อไป จากนี้ไปนะครับถือว่าเราเปิด103ครั้งนะครับซึ่งเขามังกรเราจะหมดไปแล้วนะครับ แต่เรายังเหลืออยู่100ก็คือเปิดได้อีก3ครั้งนะครับ ก็ได้4ดาวนะครับอีก2ครั้งนะครับ4ดาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะได้อะไรเอ่ย4ดาว ก็ครั้งนี้ก็เท่ากับว่าเราเปิด5ดาว3ครั้ง ไปแล้วนะครับที่เหลือก็เป็นของแถมที่จะได้4ดาวอีก7ชิ้นเนาะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับการเปิด300ชิ้นครั้งนี้นะครับ ต่อมามาดูที่เกล็ดมังกรนะครับเราจะเปิด เกราะนะครับสร้างเกราะสร้างเกราะไม่ใช่เปิดติดกับการเปิดอัศวินนะครับ เรามาสร้างเกราะนะครับ อย่างน้อยๆ5ดาว3ครั้งเหมือนเดิมนะครับเป้าหมาย ครั้งแรกได้4ดาว อ้าวครั้งที่2มา5ดาวเลยนะครับ ครั้งที่3ล่ะ ครั้งที่3ก็5ดาวนะครับ5ดาวอีกครั้งหนึ่งนี่กำไรเลยนะครับ ก็ยัง4ดาวครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับจำไม่ได้รู้สึกครั้งที่4เนาะใช่ไหม3 4 12 120ไม่ใช่สิครั้งที่5นะครับ อันนี้ครั้งที่6นะครับ5ดาว คุ้มไปแล้วนะครับ5ดาว ต่อไปคือกำไรนะครับกำไรเราจะมีอะไรบ้างนะครับ ติ้ง4ดาว ได้อีก4ครั้งนะครับตึงตึงตึง5ดาวนะครับได้กำไรไปแล้วนะครับ ตึงตึงตึง อีก5ดาวอีกชิ้นนะครับเรากำไร5ดาวไป2ชิ้นแล้วนะครับอันนี้ เราเปิดได้11ครั้งนะครับเพราะมีเกราะมีเกล็ดมังกรอยู่330กว่าอันนะครับเมื่อกี้ อ้าว5ดาวอีกแล้วนะครับ ครั้งสุดท้าย6ดาวมานี่มีเฮเลยนะครับ5ดาวอีกแล้วนะครับสรุปก็คือ เมื่อกี้ไม่ได้นับนะครับว่าได้5ดาวมากี่อันแต่ว่าได้เยอะมากนะครับจากการเปิด10ครั้ง รู้สึกว่าน่าจะถึง5อันเนาะ ปกติแล้วถ้าเราเปิด100เราเปิดได้3ครั้งนะครับ3ครั้งนี้เราจะได้ เกาะ5ดาวเพียง3ชิ้นนะครับแต่ นี่เราได้5ดาว5ชิ้นซึ่ง ถือว่ากำไรเนาะ ดังนั้น ก็น่าจะ เอามาคิดกันดูนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนว่าเปิดทีละกี่ครั้งถึงจะคุ้มนะครับสำหรับคลิปนี้เรามารีวิวการเปิดที่30ครั้งนะครับแล้วก็คลิปต่อๆไปการเปิด100ครั้งและ100ชิ้น500ชิ้นนี้ เราจะไม่ทำนะครับเพราะเรา มีความเชื่อว่า30ชิ้นคุ้มที่สุดนะครับ เรากลับไปดูเกราะกันดีกว่านะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ
Shall we play the game?
ปิ๊ง
Just
เนี่ยครับเกาะ 5 ดาวทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ 6 ชิ้นสิ แม่เจ้า 5 ดาวติดกัน 4 ชิ้น 5 ชิ้น 6 ชิ้น 7 ชิ้น แม่เจ้าได้ 5 ดาว 7 ชิ้นนะครับ จากการเปิด เกล็ดมังกร 30 ชิ้นนะครับ ดาบล่ะ ดาบเราได้ 5 ดาว 3 อันเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แตกต่าง ลูกแก้วมังกรอันนี้ได้มาจากการตีมังกรปกติอยู่แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่า เพื่อนๆมองว่าแบบไหนคุ้มก็ แล้วแต่นะครับ แบตหมดด้วย เสียบแบตแป๊บหนึ่ง ครับผมก็ ถ้ายังไงก็ แสดงความเห็นได้ที่ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับการเปิด อาวุธถ้ำมังกรด้วยของ 30 ชิ้นนะครับ สวัสดีครับ